โอ้ย ลุกดีกว่า ฟ้าวไปไถให้มันแล้วเร็ว เหลือน้อยเดียวหนึ่ง
โอ้ย กูไถยามใดก็เรื่องของกูตั๋ว มันก็มันกู ไฮ่ก็ไฮ่กู
โอ้ย
เซิงกันก่อนจั่งไถก็ได้ตั๋ว
โอ้ย ยังมีอารมณ์อยู่ติ เอา เดี๋ยวจะฟ้าวไปติล่ะ
อิหยัง
เอาค่ามื้อคืนมาให้กูก่อนนี่
อุ๊ย ยังสิอยากได้อีกบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย ก็อยากได้แล้วเนาะ
อุ๊ย กูละงึดหลาย เอาไป 20 บาทก็พอ
โอ้ย เอียนนี่มันคือสิให้กูหน่อยแท้
เดาพอแต่คันๆ นี่ บ่มีแฮงย้อน สิค้างก็บ่ได้ค้าง
โอ้ย มันโหดไป
จะแม่นเนาะ
ก้อย
อิหยัง
เขาว่าผู้ชายคันบ่เซิงต่อเนื่องนี่ มันสิเซาแข็งเด้
ผู้ใดเว้าให้ฟังเดี๋ยวนี้
โอ้ย สถาบันวิจัยดอกเงียบๆ เขาวิจัยมาแล้ว
เอา มันมีอยู่บ่สถาบันอันนี้วะ
ก็มีหั้นแหล้ว
เอา
เขาบ่ได้ตั๋วเด้เดี๋ยวนี้
มันบ่ได้ตั๋วเซิงกูแม่นบ่
บ่ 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 บ่ได้ตั๋ว
ถ้าฉันไปทางเถียงไป
โอ้ย ไปเลยเนี่ย จั่งใดเจ้าคือได้จั่งไรไฟไหม้ไปจุอาในโอ่งหึ
โอ้ย ก็มันเงียบดีเนาะ
เอ้า คือได้ว่าจั่งซั้น
เอา บัดห่าได้ใส่เสียงนี่มันดังก้องดีให้เด้
สิคัก เอา มันแม่นอีหลีบ่ว่าเจ้าเฮ็ดคืนละสองคืนละสาม
มันก็อีหลีแหละเนาะ
ป๊าด ผัวเจ้ามันคือเฮ็ดให้เจ้าได้
เอ้า คันเฮ็ดบ่ได้ข้อยก็ปั้นข้อยก็เนียงเอา เฮ็ดจนมันแข็งข้อยก็จับเสียบเอาเองโลด
เป็นตาย้าน
คันว่าบักห่านั่นก็คัก
บักใดล่ะบักห่านั่น
บักห่าผัวนั่นล่ะ
เอ้า มันเป็นอีหยังล่ะบาดนี้
โอ้ย ว่าตั้งแต่ซูนคิงมันละเงึกๆๆๆ ขึ้นโลด
อีหยังล่ะมันงึกๆๆ เนาะบาดนี้
โอ้ย มันสิสอหาสแต็กอีหยัง อันแนวมันมีแฮงอะเด้
อันแนวมันแฮงแล้วมันเป็นอีหยังล่ะ อันอีหยังล่ะ
ข้อยนั่นเด้
บ่ได้ว่าแนวนั้น
หนีไปหาเฮ็ดเวียกนะ
โอ้ย มันบ่ทันมีแรงบันดาลใจในการเฮ็ดเวียกอยู่
โอ้ย เชื่อจังสิ
โอ้ย จังซี่นี่แม่ปะ
ไป
เฮ็ดเวียก เอ้ย มาเป็นตาซังแท้ เอ้ย หนาวเด้นี่ หยอกได้อยู่บ่นี่ หยอกได้บ่ โอ้ย ใส่ถุงเท้าอยู่บ่นี่ ฮะ ใส่ถุงเท้าอยู่บ่
เว้ย ห่า มันเหย่าใบของกูซื่อๆ ดอก
อันสาวก้อย เจ้ามาไฮ่มานาซุมื้อซุมื้อนี่ เจ้ามาเฮ็ดหยังเนาะ
มาเบิ่งงัวเบิ่งควาย
บาดนี้หลังจากเบิ่งงัวเบิ่งควายแล้ว เจ้าได้เฮ็ดอิหยังอีกบ่ มีอาชีพอิหยังเสริมอีกบ่
เซิงกัน
เอ้า <laughs> คือได้ว่าจั่งซั้นวะ
เอ้า
เจ้าบ่ย้านคนเห็นบ่ มันแปลนปานนี้ หรือไปไส
เอ้า ก็เถียงนาข้อยก็มีเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดสิย้านไผเห็น เถียงข้อยบักดีหนึ่ง
แม่นซั่นติ มาแต่ละเทื่อคือจั่งอยู่ข้างคันแทนา อยู่ในหลีไปจั่งซั้น บ่แม่นบ่
ซุหม่องซุบ่อนแล้วฮอดในโอ่ง
ก้อยก้อย เอาสมมุติว่าแนมดีดไปข้างหลังนี่คือเอิ้นหยัง
ดีดหู
เอาสมมุติว่าดีดกลับมาแล้วบาดนี้
อิหยัง ดูดหีบ่
มันก็ เป็นจั่งใดบ่หั้น แล้วอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย มันสิแล้วห่ามันหยัง เด้าแต่ง่ามขาอยู่เงียบๆๆ แยกออก สิแล้วห่ามันบ่แนวนี่
โอ้ย บ่ได้ก้มเบิ่งเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่
ฟ้าวโพด
เอาใหม่ ก้อย อ้ายเบิ่งคนละเด้
มึงสิเฮ็ดหยังอีก
โอ้ย ฮอดบ่มีคนซ้ำ อ้ายว่าอยากเหน็กใส่คันแทนาจักบาดนี่ คือสิมีแฮงอยู่ว่ะ
โอ้ย มึงสิบ่เด้าง่ามขากูอีกบ่ หว่างหั้นนี่มึงก็เด้าง่ามขากูแงบๆๆๆๆอยู่
โอ้ย อ้ายสิเล็งเบิ่งดีๆ บาดนี้ ถืกแท้บาดนี้